จังหวัดอำนาจเจริญและจังหวัดยโสธร ร่วมปักธูปในเครื่องบวงสรวง ขอเรียนเชิญท่านเพ็ญพักศรีทอง ร่วมปักธูปเรียนเชิญท่านค่ะท่านหัวหน้าส่วนราชการเรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญท่านในอำเภอ ทุกอำเภอค่ะ
ครับ ก็ขออนุญาตกลับเรียนนะครับเพราะว่า ผู้ที่ร่วมในพิธีตอนนี้ช่วงนี้ก็จะปรับเปลี่ยนไปตาม สถานการณ์นะครับเพราะว่าข้าราชการชั้นผู้ใหญ่หัวหน้าส่วนราชการหลายท่านนั้นท่านไป ติดภารกิจครับก็จะมีคณะพวกเราที่ยังร่วมอยู่ครับก็ขอเรียนเชิญให้เป็นเกียรติในการปักธูปเพื่อเป็นมงคลนะครับ ที่โต๊ะบวงสรวงครับ ครับ เชิญเลยครับครับ ทางเจ้าพนักงานก็จะเตรียมธูปไว้มีจำนวนเพียงพอสำหรับท่าน ตัวแทนของหน่วยงานราชการต่างๆองค์กรต่างๆนะครับครับเชิญครับ ครับ ครับต้องต้องขอกราบอภัยนะครับเพราะว่าข้อมูลที่ทางพิธีกรได้รับนั้นข่าวแรกจะเป็นหัวหน้าส่วนราชการต่างๆแต่ว่าเมื่อถึงเวลาก็ปรากฏว่าต้องปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ก็ขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับลูกหลานพวกเราตรงนี้นะครับที่เป็นลูกหลานชาว Ubon Ratchathani เป็นตัวแทนในการปักธูปเพื่อเป็นการสักการะท่านนะครับที่เครื่องบวงสรวง
ท่านรองโปรยเลยให้ให้ท่านรองโปรยเลย ท่านโปรยเสร็จท่านจะได้เข้าไปนั่ง เป็นไรท่านจะเข้าไปนั่ง
หลังจากนี้เมื่อท่านปักธูปเสร็จแล้วพราหมณ์จะได้ประกอบพิธีอ่านองค์การนะครับต่อนะครับก็ขอเรียนเชิญท่านกลับที่นั่งรับรองครับ ครับตอนนี้ท่านประธานพิธีได้เป็นผู้นำในการโปรย ดอกไม้นะครับกลีบดอกไม้เพื่อเป็นมงคลครับกับพร้อมแล้วพร้อมกับตัวแทนจากจังหวัดยโสธรและอำนาจเจริญครับ ครับ เมื่อท่านประธานพิธีและตัวแทนจากจังหวัดยโสธรและอำนาจเจริญได้โปรยดอกไม้เสร็จเรียบร้อยขอกลับกลับเรียนเชิญท่านกลับที่นั่งรับรองนะครับซึ่งลำดับต่อไปก็จะเป็นพิธีพราหมณ์ครับ
สรัชชังสเสนังสะพันธุงนรินทัง ปริตานุภาโวสทารัคตุติ ภริตวานาเมตังสเมตาภะทันตาอวิคิตจิตตาปริตังภานันตุ สักเคกาเมจารูเปคิริสิขรตเตจันดริเควิมาเน น ทีเประเทจะคาเมตรุวนาคหันเนเคหวตุมหิเขเตภุมมาจายันตุ เทวาชลาธารวิสเมยขะคันทพนาคาติทันตานสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 วันทิตวาอาจาริยะปาทางเมสกาลิยะ สัพพินทยายังสัพปโตสังวินาสันติสิริเทพเวยาวิโย ทยามังมเหสุรังปทวาสังวิสุทธาเทเวสะทิพยสักเคมันตุมารสิทธิ โอมพระภูมิพระธรณี กุงภาลีตัมเปยาปริวายาเอหิสัทธายา อาคาชันตุปริปุชันตุ อายันตุภูมิเนวังนามามีข้าพระเจ้าขอยอกรสุรี โดยยินดีเคารพคำนับนบเทพบดีกรุงพาลีเรื่องเดชภูมิเทเวศสิทธิการสมญานโดยอยู่บนพระชัยมงคลเทพวราลักษ์ผู้พิทักษ์รักษาอภิบาลบำรุงเขตนานิเวศภูมิมณฑล เบื้องบนเวหานาภากาศบัดนี้ข้าพระเจ้าพามในพิธี จะได้ประกอบพิธี อัจเชสนกิจบวงสรวงสังเวยพระปทุมวรราชสุริยวงษ์เจ้าคำพงผู้เป็นท้าวเมืองจากเมืองแห่งนี้พร้อมทั้งพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระลักบ้านลักเมืองผู้เรื่องฤทธิ์ผู้สถิตณบริเวณเขตจังหวัด Ubon Ratchathani ตลอดถึงดวงวิญญาณของนายทหารกาที่สละชีพต่อสู้เพื่อเอาพื้นแผ่นดิน ให้แก่ลูกหลานชาวจังหวัด Ubon Ratchathani ได้เป็นที่พึ่งและอาศัยและเป็นที่ทำมาหากินกับทั้งดวงวิญญาณ ผู้ก่อตั้งเมือง Ubon Ratchathani ซึ่งมีพระปทุมวรราชสุริยวงษ์เจ้าคำพงพระพรหมวรราชสุริยวงศ์ท้าวทิศพรหมท้าวอุปหาสราชบุตรท้าวอุปหาสราชวงศ์จงได้มาร่วมพิธี ในการบวงสรวงสังเวยสดุดีวีรกรรมพระปทุมวรราชสุริยวงศ์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้หากมีสิ่งใด ขาดตกบกพร่องหรือผิดพลาดไปบ้างในการประกอบพิธี ขอท่านทั้งหลายจงสร้างเมตตาจงกรุณาโปรดอภัยจงตั้งใจบริรักษ์พิทักษ์รักษาลูกหลานชาวจังหวัด Ubon Ratchathani ตลอดถึงท่านประธานในพิธี รองผู้ว่าราชการจังหวัดตลอดถึงจังหวัดอำนาจเจริญจังหวัดยโสธรพร้อมด้วยประสบกนิกรหน่วยรัฐภาคงานภาคประชาชนตลอดถึงท่านทั้งหลายที่มาร่วมประกอบพิธีในวันนี้ให้มีแต่ความสุขให้มีแต่ความเจริญปราศจากทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงจงทุกประการเถิด นะมามิสิราสานาโคปทาวิริยังปริภารโต เดหิกาสัมปติสัพพทาเอตังทเวปะทังยัตตวาภาวายาจะสัพพทาปุริมัสสมิงทัตระโท จะมหาราชาติสาภาเคเตปิตุมเห อนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจาปุริมายาคันธัมโพมหิทธิโกโสปิตุมเห อนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจาวิรุฬหโกจะมหาราชา ภาคินายาติสายาปิโสปิตุมเห อนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจาทักขินายาอนุติสายาเทวาจะมหาราชา เตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจาปัจฉิมายาวิรูปโคติสายาจะมหาราชาโสปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจาอุตตเลจาติสาภาเคกุเวโลมหายาโสโสปิตุมเห อนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจาสุปพยัญชนะสัมปันนังโภชนังปิมัทุรสังปริปุชันตุ โอมนะโมพุทธรัตนังโอมนะโมธัมมรัตนังโอมนะโมสังฆารัตนังสรณังคัจฉามิสัทธาโสทิภวันตุโว คัจฉามิพุทธรัตนังปชานันจะปภากรังปุริมาติสังตตระโท จะมหาราชาสรมันตาจันโทเจวะสุริโยจาเทวาสุโตจะมาตริอาโปจะเทวา ปัทวีเตโช ทาคมุงวรุณาโสโมสหอิทธิมันโต ชุติวันโตพุทธคารวตาธัมมคารวตา สังฆคารวตาเอหิสมาอาคันชันตุ สาธุชยาชยาขอพรพระอิศวรมเหสวนสุรีที่บรมจิปไตยกายราชยาชยาขอพรท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ทิพยาพิสิทธิ์ขอพรเทพผู้เรื่องฤทธิ์ปูสถิตนาทิพยาสถานไทยอมรขันสัพพอานันต์จักรวาลสัพพะไกเกาะละมอฝั่งลูกขาสุราลักษ์อันศักดิ์สิทธิ์ในกิจพิธี ในการประกอบพิธีบวงสรวงสังเวยสดุดีวีรกรรมพระปทุมวรราชสุริยวงศ์ท้าวทิศพรหมท้าวเจ้าคำพงในวันนี้พร้อมทางพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองตลอดถึงช่วยอภิบาลรักษาบำบัดภัยมีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด Ubon Ratchathani ในวันนี้เป็นประธานพร้อมทั้งตัวแทนจากจังหวัดยโสธรและอำนาจเจริญตลอดถึงประสบกนิกรชาวจังหวัด Ubon Ratchathani ได้จัดพิธีบวงสรวงสังเวยในวันนี้ขอให้มีแต่ความสุขขอให้มีแต่ความเจริญสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยาตถาคโตสิทธิเตโช ชัยโยนิจังสิทธิราโภ นิรันตรังสัพพะกัมมังจงมาประสิทธิเม การประกอบพิธีบวงสรวงสังเวยได้เสร็จสิ้นลงแล้วต่อไปก็ขอเรียนเชิญพิธีกร รับมอบหมายนะครับก่อนดำเนินรายการต่อไปขอเรียนเชิญครับ ครับ